สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีตอนเช้านะคะ อ่าน่าจะใหญ่มากนะคะ ตอนนี้คือ จะสองโมงแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเดินนะคะ เดินไม่ได้เดินแสวงบุญนะ เดินเพราะไม่มีรถ จะเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ คือตอนนี้นี่ รถแม่แหลมนี่ปกติมีสองคันนะมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าคันหนึ่งนี่เสียนะคะ เพิ่งซ่อมไปเองนะ เพิ่งซ่อมไปนี่สี่พันกว่าบาท เสียอีกแล้วนะคะ ยังไม่ได้เอาไปให้ช่างดูว่า เสียเพราะอะไร คือรถเก่านะคะ ก็เลยการซ่อมแต่ละครั้งก็เลยจะแพง ทีนี้มีรถคันเดียว เมื่อเช้าปรากฏว่า อ่าตาสิงห์จะไปประชุมเนาะเรานอนอยู่ที่สวน ตาสิงห์ก็เอาเอาเอารถอีกคันหนึ่งเข้าไปในบ้าน แล้วตะกี้นะคะ โทรมา เขาจะไปประชุมนะคะ วันนี้เขาจะไปประชุม แล้วเมื่อกี้โทรมาบอกว่าให้เอามาเข้ามาเอาตังค์หน่อย คือเขาจะ เอาตังค์ไว้ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านนะคะ แต่คงไม่ได้ชี้เป้าให้โจรแล้วค่ะ เพราะว่ากว่าแม่แหลมจะลงคลิปนี้ก็โน่นนะคะ แม่แหลมถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ระยะทางเดินจากสวนเข้าไปในบ้านนี่ก็ เป็นกิโลอยู่นะคะ เป็นกิโล เดี๋ยวถือว่าเดินออกกำลังกาย ตอนเช้าที่ไม่เช้าเท่าไหร่ ก็เลยต้องเข้าไปนะคะ ครั้งแรกนี่กะว่าจะจะไม่เข้าไปนะ ครั้งแรกนี่กะว่า ไม่เข้าไปหรอก จะทำงานเลยนะคะ เพราะว่ากรีดยาง เมื่อคืนนี้กรีดยางเสร็จนี้เกือบตีหนึ่ง นอนก็ กะว่าจะถอนมัน ถอนมันรอตะสิง ก็ อ่า โทรมาบอกว่าเข้ามาเอาตังค์ด้วย ลืมตังค์ไว้อยู่หน้ามอเตอร์ไซค์แล้วเป็น เป็นเงินพันนะคะ เรื่องของเรื่อง เออ ก็เลยต้องเดินนะคะ ไม่ได้เดินแสวงบุญหรอกค่ะ เดินเพราะว่าไม่มีรถ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะแม่แหลมยิ่งอ้วนๆอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินนะคะ พาเดิน กิโลนึงนะคะ เดินก็ประมาณสัก ถ้าแม่แหลมเดินจริงๆนี่ประมาณยี่สิบกิโลนะ เออยี่สิบกิโลยี่สิบนาที ยี่สิบกิโลพนะยี่สิบกิโลนี่ตายพอดีนะคะ มันไม่เหมือนเดินขึ้นภูเหล็กไฟเด้ เดินขึ้นภูเหล็กไฟนี่ก็คือเราเดินแบบ เราไปหาของป่าเนาะ เราไปด้วยความหวังนะคะ ก็จะมีแรงฮึด อย่างไปเก็บผักหวาน อย่างไปเก็บผักหวานเราก็จะ คิดตลอดว่าต้นนั้นต้นนี้ต้นโน้น เพราะว่าเราค่อนข้าง รู้นะคะว่า ต้นผักหวานบนภูเหล็กไฟนี่อยู่ตรงไหน เสียงจะเบานะคะ ไม่อยากเอาเข้าใกล้ เอาเข้าใกล้แล้วหน้าใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาเดิน คืออันนี้เป็นบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เลยจะให้ดู ดูทางไม่ได้ แถวนี้เป็นดินทรายทั้งนั้นเลย ก็ ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อ้วนมากนะคะช่วงนี้ ทำงานก็ทำนะคะแต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ยอมลด ตะวันนะคะส่องหน้า ทำให้หน้า ขาวมากขาววอก เขา เขาเดินเขาเดินแสวงบุญ แต่แม่แหลมนี่ เดิน เดินเพราะไม่มีรถ นะคะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันเป็นความคิดของแต่ละคนที่ เราก็ไม่สามารถรู้ความคิดของใครได้นะคะ ถ้าแบบ เป็นบุญจริงๆก็ น่าจะเป็นบุญที่ ต่างจากของคนอื่น คนเราคิดไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าถามแม่แหลมนี่ เดิน เดินแบบนั้น ได้บุญยังไงแม่แหลมก็ ก็คิดอยู่นะคะว่ามันมันได้บุญยังไง อ่าถ้าเดินแล้วมีคนร่วมสมทบทำบุญ เข้าวัดอันนี้ก็ได้บุญนะ ก็ได้บุญนะคะ บุญกับบาป มันแยกกันอยู่แล้ว สำหรับแม่แหลมนะ บุญกับบาปมันมันมันแยกกันอยู่แล้วบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาป ทำบุญแค่ไหนก็ไม่สามารถ ลบล้างบาปกรรมที่เราทำได้เนาะ ถ้าลบล้างได้นี่ คนที่เขามีเงิน คนที่เขารวย เขาก็คงจะ <coughs> ทำอะไรก็ไม่บาป อย่างกฎหมายก็เหมือนกันเนาะ คนรวยๆก็ยังเห็นเขา ติดคุกนะคะเนาะ มันก็ ว่าไม่ได้นะคะถ้า หลายๆคนบอกว่า คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด แต่มันก็ไม่ทุกคนนะเป็นบางคน เพราะว่าเห็นหลายๆคนนะคะที่เขารวยเขาก็ยัง ยัง ติดคุกนะคะเนาะถ้าทำผิด ซึ่งคนบ้านๆอย่างเราก็ไม่อาจทราบได้นะคะว่า อะไรยังไง แถวนี้จะเป็นสวนยางทั้งนั้นเลยนะคะ สวนยางเขาเพิ่งเพิ่งปลูกทั้งสองฝั่งเลย ถนน ถนนก็จะสะดวกอยู่นะคะเป็นถนนการเกษตร สองฝั่ง จะเป็นสวนยางทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะเป็นยางเล็กอยู่ เนี่ยค่ะ ทางเดิน แต่ก่อนก็เดินนะคะไม่ได้มีรถนะแต่ก่อน ตั้งแต่พ่อแต่แม่นะคะก็จะเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับอยู่ทุกวัน เวลาเรามาไล่ แต่เดี๋ยวนี้สบายนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เสีย คันนั้นเสียนะคะ เพิ่งซ่อมไปนี่ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างนะคะ ช่างที่ ที่ซ่อมให้เรา ดูว่าเสียเพราะอะไร เพราะว่าเปลี่ยนทั้งแหวนเปลี่ยนทั้งอะไรเนาะ ตามที่ตาสิงห์เล่าให้ฟัง แต่จู่ๆก็สตาร์ทไม่ติดเฉยนะคะ ทำยังไงก็ไม่ได้ ปกติก็จะใช้คนละคันกับตาสิงห์ แต่นี่มีคันเดียวก็ลำบากนิดนึง แต่ก็เดินออกกำลังกาย เดินกรีดยางนี่ก็ถือว่าออกกำลังกายนะ แต่ละแต่ละวัน แต่ทำไมแม่แหลมถึงอ้วนเอาอ้วนเอาก็ไม่รู้นะคะ กินนี่ไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่า กินก็ไม่ได้กินเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะ กินแค่อิ่ม แต่ทำไมอ้วน ก็เดิน อ่า ไปอีกสักครู่ก็ครึ่งทางแล้วนะคะ ระยะนี่อาจจะเหมือนไกลนะคะ หนึ่งกิโล แต่ว่าความคุ้นเคยของเราในการเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ตลอด มันก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ เดินกลับไปเอามอเตอร์ไซค์ แล้วก็เอาไปหยอดน้ำกรดที่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ออกมากลมัน โปรแกรมงานวันนี้ รอตาสิงห์ ตาสิงห์มาช่วงบ่ายๆ ก็อยากจะเอามันไปขาย สักหนึ่งรอบก็ยังดี พรุ่งนี้ไปรับแพม อ่าไม่ไม่ได้ไปรับ พรุ่งนี้แพมจะมา คืออ้อนให้แม่พาไปเที่ยวงานนมัสการพระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้ยังหารถไม่ได้เลย เดี๋ยวจะโทรไปชวนให้น้องสาวนะคะ พาไป เราก็เติมน้ำมันให้เขา ทุกหยาดเหงื่อเพื่อลูกจริงๆนะคะ แล้ววันเสาร์ก็เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ คือพังแล้วนะคะ พังแล้วโทรศัพท์ใช้ไม่ได้แล้ว นี่แหละค่ะแผนงานแต่ละวันของแม่ยายแหลม ยังยิ้มได้ค่ะ ยังยิ้มได้เมื่อวานเหนื่อยมาก เหนื่อยก็เลยไม่ได้ไลฟ์เมื่อคืนน็อกนะคะ ก็พักไปสักประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง แล้วก็กรีดยางตอนสามทุ่มเสร็จ เสร็จตอนเกือบเกือบตีหนึ่งเที่ยงคืนนะคะ เป็นวิถีชีวิตของเราแต่ว่าแต่ก่อนเราไม่เหนื่อยนะ กลางคืนเราก็ทำงานนะคะ แต่ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้อายุเราเยอะแล้ว เราก็จะรู้สึกเหนื่อย เมื่อวานนี้แดดมากนะคะ แดดเผาแบบ เอ่อ วิ่งเข้าวิ่งออกร่มทีนี้ใบยางนะคะ ก็ร่วงจะไม่มีร่ม ก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะ แต่ก็สู้นะ เพื่อครอบครัวแล้วก็ ทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างเหนื่อยเพื่อลูกจริงๆนะคะ ถ้ามีสักสองสามคนนี่ ไม่รู้แม่แหลมจะทำยังไงเหมือนกัน นี่ขนาดคนเดียวยังยังขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนยาง เดี๋ยวคลิปนี้แม่แหลมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเดินอีกสักประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยววันนี้ช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆหยอดน้ำกรดเสร็จเดี๋ยวจะไลฟ์นะคะ พบกันตอนนั้น ซึ่งหยอดน้ำกรดนี่ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน คงจะไลฟ์ช่วงเราพัก ช่วงเราพักนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแม่แหลมกกอกด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ